เอาละครับในรอบแรกเองฮะเรามีประสานเวทกับ Shaman ครับ และแน่นอนครับผมเอา Shaman ลงไปก่อนนะฮะเพราะว่าเราจะได้ตัว summon ตัวหนึ่งฮะแต่รอบแรกฮะเขาไม่ได้ลงมานะครับก็เลยชนะฟรีไป ไอเทมในรอบนี้ฮะเสื้อเกราะไม่ออกมาสุ่มไปก็เสี่ยงงั้นเอามาเป็นถุงมือก่อนแล้วกันนะฮะเราไปหวัง Vanguard ในช่วง tier 2แล้วกันนะ แต่ก็นั่นแหละฮะเกรงไว้2สายตอนนี้ได้กำยำมาเพิ่มอีกสายหนึ่ง <laughs> กำยำป่าเถื่อน
They look like they mean business.
แต่ภาษาป่าเถื่อนเนี่ยไปคู่กับ Shaman ได้นะฮะ66เลยเป็นภาษาที่เข้าคู่กันได้ค่อนข้างดีฮะงั้นผมจะเล่นเป็น Shaman ป่าเถื่อนแล้วกันถ้าตัวมาออกมาเป็น2ดาวนะฮะและในรอบนี้ฮะเจอกับกำยำฮะป่าเถื่อนเหมือนกัน Bristleback นี่น่าจะเป็นตัวที่เก็บ stack ได้ค่อนข้างดีฮะถ้าเจอกับทีม Shaman ครับเพราะว่ากระจายคนรัวๆแบบนี้ฮะเลือดของตัว Shaman หรือตัว minion ที่ออกมาตัว summon ที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากมายนะฮะ late game นี้เราอาจจะสู้กับกำยำไม่ไหวเหมือนกันแต่ในรอบนี้ฮะชนะไปครับ ตอนนี้ก็มีตัวเลือกไปทางเดินก็คือทาง healer แล้วก็มี Venom ครับใกล้จะ2ดาวแล้วนะฮะส่วนทีมที่เราเจอในวันนี้ฮะโอ้โห Shaman 3ทีมเลยผมว่าตัวเวทที่เราเก็บไว้เนี่ยอาจจะมีประโยชน์นะฮะเพราะว่าถ้าปั้นตัวนี้ไม่เกิดตัวเวทเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เป็นอะไรที่ดีฮะแล้วรอบนี้ฮะก็เจอกับ Shaman ป่าเถื่อนเหมือนกันครับผมไม่ได้เอา Bristleback ลงไปนะฮะคิดว่าน่าจะไม่เล่นกำยำแหละแล้วก็น่าจะไม่เล่น Shaman ด้วยแต่ใช้ไปก่อนดูแล้ววันนี้อาจจะไม่มีทีมเวทนะฮะเราจะเล่นทีมเวทเพราะว่าเล่นซ้ำกับทีมชาวบ้านเขาเยอะเนี่ยมันจะทำให้ปั้นตัวยากฮะส่วนในรอบนี้ครับลงตัวมาเหมือนกันก็จริงนะฮะแต่ฝั่งเราเนี่ยได้เปรียบและก็ชนะไปฮะ ดูแล้วไม่น่าจะมีทีมเวทนะฮะแต่ก็น่าจะมี Hunter มี Assassin นะฮะสองทีมนี้เราก็ค่อนข้างแพ้ทางนะฮะถ้า damage เขาจัดครับและตอนนี้ฮะมี Storm มา1ตัว Dazzle ก็มาอีกตัวหนึ่งฮะ Snapfire นี่ไม่เล่นแล้วกันนะฮะส่วนตัว Shaman ฮะผมใช้ไปก่อนแล้วกันนะฮะต้นเกม รอบนี้เจอกับ Rogue ครับ2ดาว2ตัวฮะ Anti-Mage กับ Venom ส่วนฝั่งเราฮะยังไม่มี2ดาวสักตัวฮะน่าจะสู้ไม่ได้ครับแพ้ไป
I believe in us.
ฆ่าใครไม่ได้สักตัวเลยดูดิ <laughs> อ่ะตอนนี้ฮะพยายามกดดูทีมบ่อยๆนะฮะว่าเขาเล่นทีมอะไรกันบ้างนะฮะถ้าไม่มีเวทเนี่ยผมว่าผมจะไปเวทนะฮะ อ่ะและก็อย่างที่บอกครับ Vanguard มาครับโอเค Vanguard มาก่อนเลยฮะเดี๋ยวไปเวทก็ Vanguard จำเป็นต้องใช้มากเลยฮะให้ตัวแนวหน้ายืนหนามากๆฮะ รอบที่5ฮะตัวเวทเริ่มมาเยอะขึ้นแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะโลโลป่าเถื่อนโลโล Dazzle กับ Venom ทิ้งไปนะฮะหรือว่าจะลองดูดิ <laughs> ลังเลอยู่เหมือนกันฮะตอนนี้19 บาท ดอกเบี้ยหายไป1 บาทกับความโลเลนี้รู้สึกว่าจะไม่ทันได้ขายแล้ว <laughs> โลเลเหลือเกินรอบนี้ฮะเจอกับป่าเถื่อนฝั่งเขา4ตัวแล้วนะฮะแล้วก็2ดาวบานเบิร์เลยโอ้โหไปฮะ Spirit Breaker ฮะไปงัดมาฮะไปงัดอะไรสู้ใครก็ไม่ได้ฮะ2ดาวทั้งทีมแบบนี้ GG แพ้ไป สงสัยต้องใช้แผนฮะลากลงมาบนสนาม2ตัวและสุ่มฟรีจะมีตัวอะไรโผล่มาเอ่ยโอ้โห ไม่เข้ากับทีมเลย ใจคอพี่จะไม่ส่งดาวให้ผมหน่อยเลยฮะโอ้โห เคลียร์ตัวทั้งหมดเงินที่มีอยู่ตอนนี้ก็31 บาทนะฮะไปก่อนเลยแล้วกันฮะเตรียมเวทเตรียมสปิริต มาแล้วครับฟลิชฮะ2ดาวครับรอบนี้เจอกับวอริเออร์ถึงแม้ว่าทีมนี้จะ damage ไม่มีนะฮะแต่ก็มี2ดาว <laughs> ส่วนฝั่งเราไม่มีผสานไม่มีอะไรเลยนะฮะก็แพ้ไปจริง เห็นแบบนี้นะฮะลิสผม2ดาวแล้ว อ่ะเอาละฮะได้เวลาสุ่มหาตัวกันหน่อยครับตอนนี้เราจะต้องหาตัว2ดาวบ้างแล้วลิสไป1ตัวนะครับไปต่อครับต่อฮะแล้วก็ได้เอิร์ธมา1ตัวฮะไปกันต่อฮะตังหมดแล้วครับตอนนี้มี30 บาทเก็บไว้ดอกเบี้ยนะฮะแล้วก็ไม่มีคนเล่นเวทนะครับวันนี้ดูจากทีมแล้วอาจจะติดที่อัศวินนะฮะถ้าเจาะเกาะเขาไม่เข้าในเวทเราไม่แรงจริงฮะอาจจะสู้ไม่ได้แล้วรอบนี้ก็เจอกับโรกมีภาษา Poisoner แล้วนะฮะก็ทำให้เนี่ยมี damage มากขึ้น2ดาวลิสของเราฮะเอาไปยืนแนวหน้าเพื่อให้ skill ออกเร็วนะฮะแต่ก็ไม่คิดว่าจะตายเร็วขนาดนี้ <laughs> เรียบร้อยฮะไม่เหลืออะไรแล้วครับรอบนี้ก็แพ้ไปฮะ ที่นะวันนี้นะผมว่าผมจะปั้นลิสให้มัน3ดาวอ่ะมันมาทีมากเลย <laughs> อ่ะแล้วเดี๋ยวในรอบนี้เนี่ยเราทำประสานเวทไปก่อนนะฮะเพื่อที่ว่าจะได้มี damage นะครับเอาสปีดไปเนี่ยน่าจะไม่ได้ทำ Delta Slam ครับ และรอบนี้ก็เจอกับเยี่ยมโหด Poisoner Poisoner ต้นเกมนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะ damage ค่อนข้างดีและรอบนี้เขาลงมา5ตัวแล้วนะฮะอ่ะมาดูนะฮะว่าประสานเวทของเราทำแล้วจะฆ่าใครได้บ้างไหมอย่างน้อยฮะตอนนี้จักรนอตน่าจะเป็นของผมนะฮะและก็อ้าวได้ฮิวซะงั้นตัวเดียวฮะเราขอตัวเดียวฮะก่อนตายจักเกอร์นอตจักเกอร์นอต แค่ตัวเดียวยังไม่มีปัญญาฆ่าเลยฮะอ่ะ item รอบนี้ฮะเวทของเราเนี่ยไม่มีรองเท้านะฮะมีแต่รั้วฮะโอ้โหดูสิครับอนาถแท้ฆ่าใครก็ไม่ได้ item ก็ไม่ได้แย่นะฮะ รอบที่9กับแต้ม69ผมสาบานนะฮะผมตั้งใจเล่นมากเลยฮะไม่ได้อยากให้แต้มออกมาแบบเละเทะขนาดนี้ฮะแต่อย่างที่เห็นนะมาแล้วครับไม่ได้นะมาเอ้ยกังกาก็ไม่ตัวฮะตอนนี้ติดอยู่ที่ว่าแนวหน้าเนี่ยเรายืนไม่ไหวนะฮะเราจะต้องทำแนวหน้าให้หนาๆไม่งั้นเนี่ยสู้ใครไม่ได้ฮะต่อให้เวทแรงแค่ไหนถ้าเข้ามาถึงตัวก็จบและรอบนี้ก็เจอกับป่าเถื่อนฮะ2ดาว3ตัว Anti-Mage ก็มา Earth Spirit ก็ไม่ได้ใช้ skill แน่นอนตอนนี้ Spirit Breaker มากัดแทกไป1ทีไมเดนกระเด็นออกมาฮะไมเดนน่าจะทำอะไรได้ไม่มากแนวหน้าก็ยืนไม่ไหว ลิสของเราก็โดนลุมลำยำยำเละหลาย take นะฮะคำนี้ลุมยำเละพูดไม่ได้สักทีลิสของเราก็โดนลุมยำเละได้เลยเว้ยได้เลยเว้ยแล้วไมเดนฮะเข้าไปในรั้วอีกครั้งหนึ่งฮะได้เลยเว้ยได้เลยเว้ยได้ Lycan ไม้หนึ่งตัวก่อนตายแบบว่าไม่ตี Lycan วะเรียบร้อยเหลือแค่ Spirit Breaker ฮะน่าจะสู้ไม่ได้ครับแพ้ไป Underlord ของเราฮะแนวหน้าช่างมันฮอปเกนมาเป็นสาย damage แบบนี้ฮะเข้ากับเวทได้ดีมากที่สุดนะฮะผมเอาฮอปเกนมานะฮะเอามาช่วย damage รอบที่ 10ฮะมาสุ่มตัวกันต่อฮะตอนนี้ไมเดนมากังก้าผมว่าผมจะไม่เล่นนะฮะไปเน้นทาง Spirit ฮะเพราะงั้นก็กังก้าไม่เล่นมันก็มาจังเอาจริงๆกังก้าก็เป็นตัวสำคัญฮะตอนนี้เอิร์ธ2ดาวแล้วฮะแต่ตัวต่อไปเนี่ยผมว่าผมจะลงเอมเบอร์ฮะและก็เจอมาเป็นลิสครับ2ดาว2ตัวฮะต้อง3ดาวนะลิสนะวันนี้ รอบนี้เจอกับกำยำมังกรครับเอาจริงๆฮะกังก้านี่เป็นตัวที่ดีนะฮะมาคู่กับไมเดนได้ดีแต่ถ้าเราเน้น Spirit เนี่ยมันก็จะไปทางเน้น spam Spirit เพราะงั้นฮะตัวที่ 5 เป็นเอมเบอร์ตัวที่ 6 ก็อาจจะเป็นสตอมตัวที่ 2 เพื่อให้ Delta Slam เนี่ยออกได้ดีขึ้นนะฮะเพราะงั้นครับกังก้าผมก็เลยขายไปฮะนี่คือเหตุผลนะฮะอาจจะหยิบใช้ในช่วงตอนเลเวล8เลเวล9อย่างเงี้ยฮะหรือว่าตัว Spirit ของเรามีเยอะเนี่ยก็อาจจะเน้นสแปมไปทำให้ช่วงต้นเกมเนี่ยผมก็เลยไม่ทำนะฮะมันลกช่องเราจะทำตัวที่ใช้ก่อนนะฮะตัวที่อยู่ในอนาคตเนี่ยก็ไว้ที่หลังและรอบนี้ก็สู้ไม่ได้ฮะกำยำถึกเกินครับอาจจะเป็นอะไรที่สู้ไม่ได้ในช่วง late game อยู่แล้วนะถ้าไม่เน้น Delta Slam ไม่เน้น Spirit เอาละฮะมาแล้วครับสตอม2ดาวลิสก็มาอีกตัวหนึ่งฮะสุ่มกันต่อฮะผมจะทำลิสให้3ดาวนะฮะสตอมตอนนี้มีอีก2ตัวและไมเดนก็2ดาว2ตัวเช่นกันนะฮะ แล้วก็อย่างที่เห็นฮะกังก้ามาอีกแล้ววันไหนนี่ไม่เน้นกังก้านี่มาจังเลยฮะรอบนี้ฮะเจอกับเพียมโหดพอยเซนเนอร์เอาละฮะตอนนี้2ดาวเราทั้งทีมแล้วนะฮะแต่จำนวนตัวเราน้อยกว่า1ตัวฮอปเกนของเรานี่ผมไม่ได้เอาเข้ารั้วนะฮะเพื่อที่ว่าจะล่อศัตรูฮะไปทางฝั่งซ้ายบ้างนะฮะเพื่อไม่ให้ศัตรูเนี่ยรวมมาแค่ฝั่งเดียวนะฮะและก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ใช้ ultimate ฮะเสียเปรียบมากๆเลยบอกตามตรงฮะ item รั้วเนี่ยผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เลยพอหยิบมาใช้ปุ๊บมันทำให้วางตำแหน่งแบบมันต้องอยู่ในรั้วฮะแล้วเราก็วางไม่ค่อยเป็นด้วย <laughs> รอบนี้ฮะแพ้ไปครับ ในรอบที่ 12ฮะมีเป็นเอิร์ธมาอีก 2 ตัวฮะ2ดาว 2 ตัวแล้วเอิร์ธก็มาอีกตัวนะฮะพร้อมกับลิสครับขาดอีกแค่ตัวเดียวฮะมันต้องเจอ กับกำยำฮะ <laughs> ดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ยกำยำจะ2ทีมแล้วนะฮะแต่กำยำทีมนี้ฮะเป็นกำยำป่าเถื่อนซึ่งก็จะเป็นทีมที่โคตรถึกฮะเพราะว่าตามปกติของผสานป่าเถื่อนฮะก็จะเป็นตัวที่ถึกและก็มี damage อยู่แล้วนะแต่การเก็บ damage ของผสานป่าเถื่อนฮะอาจจะต้องใช้เวลาฮะและในรอบนี้เนี่ยผมลองเอาฮอปเกนมาเข้ารั้วฮะซึ่งก็ ไม่ได้ใช้ ultimate อยู่ดีแล้วก็แพ้ไป ไอเทมรอบนี้ครับ สร้อยลด cooldown ฮะน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว มีตัว3ดาวแล้วจ้าลิทฮะ3ดาว3ดาว3ดาวทั้งทีก็มีไอเทมแค่นี้ให้นะฮะ ฝึกวิธีเร็วฮะไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วฮะสร้อยลด cooldown ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับเพราะว่าลิสเนี่ย cooldown นานอยู่แล้วนะอ่ะตอนนี้ฮะเอิร์ธอีกตัวเดียว cooldown ของลิสฮะอยู่ที่ 20 วินาทีฮะใส่สร้อยลด cooldown ไปก็เหลือประมาณ 14 วินาทีฮะเพราะว่าลดได้ 30% ฮะโดยรวมเนี่ยก็อาจจะปล่อยได้แค่ครั้งเดียวต่อรอบนะฮะเพราะงั้นผมเลยคิดว่าน่าจะไม่คุ้มนะถ้าจะเอาให้ฮะเลยเอาให้สตอไปดีกว่าฮะส่วน 3 ดาวของลิสฮะก็มี ability พิเศษฮะคือ ultimate ของลิสนั่นเองซึ่งมันก็ทำให้ในรอบนี้ฮะชนะไปครับ มาดูกันครับว่าเราจะ comeback ได้ทันหรือไม่ฮะตอนนี้ 40 แต้มสุดท้ายเป็นที่โหลเลย แล้วเอมเบอร์ก็ 2 ดาวฮะโอเคเตรียมพร้อมสำหรับรอบต่อไปนะฮะเดี๋ยวสุ่มหา Maiden สักนิดหนึ่งอีก 3 ตัวฮะอยากได้ 3 ดาวอ้าวเอิร์ธของเราฮะ 3 ดาวสักก่อนฮะ spam Spirit ของเราก็อาจจะได้แค่ Storm นะฮะไหนดูซิมีใครเล่น Maiden ไหมฮะมีใครดองไหมไม่มีฮะผมจะทำ Maiden ให้ 3 ดาวนะฮะส่วนเอิร์ธ3ดาวเนี่ยมี ability พิเศษคือเมื่อใช้ skill ฮะจะสามารถ stun ศัตรูได้แต่ถ้าเจอกับ Anti-Mage อย่างเงี้ยฮะดูเหมือนว่าจะไม่ได้ใช้ skill นะฮะแต่อย่างน้อยก็ยืนนานกว่าเดิมฮะและตอนนี้ฮะเรายังไม่มีผสานสปิริตด้วยฮะก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรมากมายแล้วฮอปเกนของเราฮะตายไปอย่างรวดเร็วฮะเอาไปเยินแยกออกไปนะฮะเพราะว่ามารวมกันแล้วเพื่อนของเรานี่ตายเยอะต้นเกมแบบนี้ฮะฮอปเกนเนี่ยไม่ค่อยมีบทบาทเลยนะฮะเพราะว่าตายเร็วแล้วผมก็เอาไว้ให้ตายก่อนด้วย แล้วในตอนนี้ฮะดูเหมือนว่าจะพอสู้ได้นะฮะลิสของเรายังไม่ตายไมเดนก็ยังอยู่ข้างหลังฮะรอแค่ cooldown แล้วก็ใช้ skill แข่งเหลือแค่ฮอปเกนตัวสุดท้ายฮะรอบนี้ชนะไปบ้างแล้วนะฮะ ผมแจกแต้มมาเยอะแล้วถึงเวลาที่เราจะต้องเอาคืนบ้างแล้วฮะตอนนี้เดี๋ยวสุ่มหาไมเดนนิดนึงมันต้องมาหน่อยฮะสุ่มกันแบบรัวๆก็ยังไม่มาไปเวล 5 ก่อนแล้วกันฮะไม่อยากแจกแล้วพอตอนนี้ฮะผสานสปิริตของเราเนี่ยพร้อมฮะแล้วก็รอบต่อไปเลเวลต่อไปเนี่ยอาจจะเอา Storm ลงไปครับเน้น spam Spirit ฮะรอบนี้เจอกับอัศวิน วางยัดหน้าแบบนี้ลูน่า3ดาวแล้วครับเรียบร้อยโอเคฮะเข้าทางเราเหมือนกันฮะเราก็ Delta Slam ไป1ทีโดนลูน่าไปด้วยฮะลูน่าใบไปแล้วก็โดน slow ฮะโอ้โหวงลูน่ามาไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ฮะโดนแค่เอมเบอร์ไปตัวเดียวทำให้ Delta Slam ในรอบต่อไปเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะฮะตอนนี้ครับมีฮอปเกนฮะมาช่วยทำ damage ฮะยิงระเบิดแล้วก็ลงระเบิดลงมาเหลือแค่เคลไนท์ตัวสุดท้ายฮะน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วฮะ เข้าสู่รอบที่ 16 ฮะ ผมว่าผมได้แนวคิดการวางรั้วจากทีมของเขาฮะ เดี๋ยวเราจะลองวางบ้างนะฮะ ให้แนวหลังนี่อยู่อย่างเงี้ยแหละ ที่วางรั้วแบบนี้ฮะ ก็เพราะว่าเอมเบอร์เนี่ยจะได้ไม่ตายง่ายๆนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่มีรั้วเนี่ยอาจจะโดน damage แบบลุมล้อมอะ Delta Slam เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้นะฮะ ผมเอาเอมเบอร์ไว้ด้านหน้าเพื่อที่ว่าจะให้ Delta Slam เนี่ยออกเร็วๆนะฮะ แล้วรอบนี้ก็เจอกับ Shaman ครับ Shaman Poisoner มีเหี้ยมโหดด้วย เป็น Shaman แค่ขั้นเดียวฮะ อาจจะเน้นไปทาง Poisoner ฮะ แต่ฝั่งเรานี่ก็มีลิสฮะช่วยเคลียร์ Delta Slam ก็ทำงานนะตอนนี้ โดนไปนิดหน่อยฮะ แต่โดน skill ของลิสเลียโคตรเยอะเลยออบเกนของเราก็เตรียมที่จะปล่อยระเบิดลงมาฮะเรียบร้อยฮะ น่าจะเก็บกวาดไปได้แล้วก็ชนะไป item ในรอบนี้ครับผมขออัญเชิญต้นมะม่วงมาแล้วกันนะฮะ เน้นๆให้ลิสให้ไมเดนฮะ ปล่อย skill ได้ออกเร็วๆหน่อย และรั้วฮะ ผมว่าเดี๋ยวเอามาจัดกันใหม่ดีกว่าฮะ ไม่จัดแบบนั้นละ ประมาณนี้น่าจะดีนะฮะ เห็นหลายๆคนเขาจัดกันก็ชอบเอาต้นมะม่วงฮะมาปิดทางเข้าของรั้วนะฮะทำให้ตัวที่อยู่ด้านในรั้วเนี่ยออกไปไหนไม่ได้นะฮะอากังก้าฮะ2ดาวทำไม่ทำดีวะเนี่ยคิดแล้วฮะในรอบต่อไปในเลเวลต่อไปเนี่ยเราลง Storm ไป2ตัวแน่ๆฮะกังก้าก็ไม่แน่ใจฮะติดไว้ก่อนแล้วกันฮะรอบนี้เจอกับกำยำมังกรเอมเบอร์ไม่ได้อยู่หน้าฮะแล้วก็ไม่มีรองเท้าเด้งมานะฮะ skill ก็เลยอาจจะช้าหน่อยฮะ Delta Slam ก็เลยไม่ค่อยออกมาแต่ skill ของลิสฮะออกมาแบบโคตรเร็วฮะรอบนี้ก็ลิสแบกไปครับ ทำไม่ทำดีวะ ว้าวไม่ทำดีกว่า เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะฮะไม่แน่ใจฮะกลัวว่าทำแล้วจะเสียเงินฟรีฮะเพราะว่ารอบต่อไปคือลง Storm ไปชัวร์ๆฮะต่อไปเนี่ยเอมเบอร์จะ2ดาวหรือเปล่าถ้า2ดาว2ตัวก็ไป2ตัวเหมือนกันนะฮะเพราะงั้นผมข้ามไปก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวค่อยไปทำท้ายเกมถ้าจะใช้นะฮะอ่ะเดี๋ยวสุ่มหากันหน่อยครับไมเดนไม่มาผมไม่รอแล้วฮะไป Storm 2ตัวดีกว่าฮะ แต้มเรามีน้อยฮะไม่มีเวลาสุ่มเล่นขนาดนั้นฮะและรอบนี้ก็เจอกับเฮียมโหดมีสเปกเตอร์มาคู่กับเทเลเบตด้วยฮะแล้วก็ดาร์เรนเจอร์อาจจะไปทาง Hunter ขั้นหนึ่งด้วยเหมือนกันนะฮะ Delta Slam มาฮะไม่ค่อยสวยเลยฮะโดนไปนิดหน่อยเองสเปกเตอร์ก็มาฮะแต่ก็ slow ไป slow แล้วนะเนี่ยเอิร์ธเกือบตายฮะตอนนี้ฮอปเกนระเบิดลงมาฮะก่อนตาย Delta Slam ได้อีกรอบหนึ่งฮะดูเหมือนว่าจะพลิกเกมได้อยู่เหมือนกันนะฮะ Delta Slam รอบนี้ซึ่งดูจาก HP เราก็ได้เปรียบอ้าวสเปกเตอร์ฮะสเปกเตอร์เก็บไปหนึ่งเก็บไปโอ้โหสเปกเตอร์ รอบที่ 19 ฮะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ช่องแล้วก็ลงเวลกันดีกว่าฮะ สุ่มมาเจอเป็น Storm ฮะ ผมว่าเวลต่อไปเนี่ยทำเป็น Storm ลงไปดีกว่านะฮะ ก็เป็น Storm 3 ตัว Delta Slam จะได้ถี่วันนี้ฮะ รอบนี้เจอกับอัศวินฮะ Delta Slam มาแล้ว1ฮะ ลูน่าจะได้ใช้ skill หรือไม่ครับ มาแล้วฮะ ได้ใช้แล้วฮะ โดนกันไปนิดหน่อยฮะ Ember โดนไปเต็มๆ แล้วก็หนีออกมาฮะ Delta Slam จะบอกว่าเป็นความโกงความเกรียนของภาษา Spirit ก็ได้นะฮะ แล้วก็ Delta Slam อีกรอบหนึ่ง Ember นี่ใกล้จะตายฮะ แต่ก็ไม่ตายสักทีฮะ เรียบร้อยฮะ ชนะไปในรอบนี้ฮะ ถ้าตอนนี้ฮะยังถี่ไม่พอผมว่าเดี๋ยวผมไปเวล7เลยดีกว่าฮะแล้วก็ลง Storm ไป 3 ตัว วันนี้นี่ไม่มี Vigilance ด้วยนะฮะ
Second base. Let's take 'em out.
และในรอบนี้ก็เจอกับกำยำฮะมีป่าเถื่อนและก็เหี้ยมโหดมีพ่อหมีมาด้วยฮะพ่อหมีมาช่วยล็อกมาดูฮะ Delta Slam จะได้กี่รอบครับผมมาแล้วครับ1ฮะเรียบร้อยโดนกันไปเต็มๆครับแต่3ดาวเขาก็มีเยอะนะฮะแล้วก็หนามากๆด้วยไม่แน่ใจว่าจะกดลงได้แค่ไหนฮะตอนนี้ Delta Slam มาอีกรอบนึงฮะแทบจะไม่โดนใครเลยนะฮะฮอปเกนของเราใกล้จะตายฮะเรียบร้อยไปและ Delta Slam รอบที่3ก็มาฮะเรียบร้อยไปเหมือนกันครับโอ้โห มีแต่ตัวเกือบตายทั้งนั้นฮะแต่ไม่ตายสักทีฮะรอ skill Storm ไถอีกรอบหนึ่งน่าจะเรียบร้อยไปครับผม เดี๋ยวหา item ให้เหมาะกับสายเวทหน่อยนะฮะที่น่าสนใจตอนนี้ก็ Cardinal Blade ฮะแต่ไม่เอาฮะเอามาเป็น Refresher ดีกว่าฮะให้ลิสครับ3ดาวทั้งทีไม่มี item ได้อย่างไรฮะเอาไปครับผม spam Spirit ได้ไม่นานก็3ดาวแล้วเหรอ Storm โอ้ ใน late game นะฮะ3ดาวก็ดีเลยครับแต่ในตอนนี้เนี่ยผมอาจจะมือเร็วไปหน่อยกดเร็วไปหน่อยจริงๆแล้วฮะเราอาจจะดองไว้ดึงในหลังจากจบต่อสู้ก็ได้นะฮะในรอบนี้เนี่ยเราก็อาจจะเล่น Storm spam Spirit ไปก่อนแต่ไม่ทันแล้วฮะตื่นเต้นดีใจมากไปนิดหนึ่ง <laughs> ลง Ember ไป2ตัวฮะแล้วก็ Maiden 2ตัวฮะเป็นสายหยุดแล้วก็ไม่แน่ใจว่า Delta Slam ดีจะถี่ได้มากแค่ไหนนะเพราะว่า Ember ตัวหนึ่งเนี่ย1ดาวเองรอบนี้ฮะเจอกับ Spectre ฮะมีภาษาเทียมโหดครับแล้วก็มาฮะ Delta Slam 1รอบส่วนลิส3ดาวฮะ Refresher ก็มีผลแค่ skill สร้างเกราะนะฮะทำให้สร้างเกราะได้2ครั้งแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะฮะส่วน skill ultimate ฮะที่แรงๆเนี่ยจะเอาไม่รีให้นะครับก็ทำใจนะและรอบนี้ก็ชนะไปครับ ถึงแม้ว่า Delta Slam ฮะจะไม่ถี่เหมือนเดิมนะฮะแต่ Storm 3ดาวฮะก็ damage แรงใช้ได้เลยเพราะว่ามี ability พิเศษนะฮะคือเมื่อใช้ skill ปุ๊บจะเป็น passive คล้ายๆกับ Dota 2 นะฮะคือจะมีการระเบิดพลังออกมาด้วยนะครับทำให้แรงขึ้นซึ่งก็มีผลในระหว่างใช้ Delta Slam ด้วยนะครับ รอบนี้ครับเจอกับ Poisoner ฮะก็มีภาษา Shaman ขั้นหนึ่งหลังๆนี่จะเห็นได้ว่าฮอปเกนนี่อยู่ได้นานขึ้นนะฮะตั้งแต่ Earth เนี่ย3ดาวก็ทำให้ damage ฮะเรามีมากขึ้นนะฮะตอนนี้ Delta Slam ก็มา1รอบแล้ว skill ของริสก็ใกล้จะมาแล้วเช่นกันฮะ ultimate มาแล้วครับเรียบร้อยฮะชนะไปในรอบนี้ฮะ ยังไงครับเนี่ยพักครับ2ดาวแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะทำมังกรนะอาจจะเล่นเป็น Dragon Knight ฮะทำผสานมนุษย์ฮะเมื่อกี้ก็มีเป็นกังก้ามาอีกแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยกังก้ามาถี่มากเลยแต่เดี๋ยวเล่น รอบนี้เราพบกับทีมกำยำฮะมังกรและก็มีชาแมนด้วยนะฮะโอ้โห3ดาวเป็นสแนปไฟกับเบสซันแบ็กฮะโอเคมาแล้วฮะ Delta Slam รอบที่1ฮะรอบนี้เนี่ยผมเอาเอมเบอร์ลงไปแค่ตัวเดียวนะฮะอาจจะ Delta Slam ได้ไม่ถี่เท่าเหมือนก่อนนะฮะซึ่งเจอกับทีมกำยำแบบนี้ฮะมันอาจจะต้องเน้น Delta Slam ฮะเน้นหยุดไปแล้วฮอปเกนฮะก็อาจจะเป็นตัวที่เน้นเหมือนกันนะฮะเพราะว่า damage ของฮอปเกนฮะเป็นไฟฮะจะทำ damage ตาม max HP ฮะซึ่งในรอบนี้ฮะก็ไม่มีปัญหาครับ ผมว่าวันนี้เนี่ยกังก้าน่าจะไม่ได้ลงสนามแล้ว <laughs> เอเบอร์2ดาวฮะ2ตัวเพราะงั้นครับเดี๋ยวเลเวล8เนี่ยผมจะเอาเอเบอร์ไป2ตัวนะฮะและตัวที่9ตัวที่10เนี่ยก็อาจจะเป็น full เวทพอดีเลยไม่สิผมมีไมเดน2ตัวในสนามด้วยนะแต่ Dragon Knight ที่เราจะหาเนี่ยก็แทนไมเดนได้เช่นกันนะฮะเพราะงั้นก็ไป full เวทแบบไม่มีกังก้าก็ได้นะฮะขายทิ้งไปเลย <laughs> ผมใจร้ายกังก้ามากไปหรือเปล่าเนี่ย รอบนี้ฮะเจอกับ Poisoner เป็นทีม Rogue ฮะแล้วก็มีเป็น Hunter ด้วยนะฮะ Anti-Mage 3ดาวฮะโอ้โหโชคดีหน่อยฮะ Anti-Mage นี่ไปตีฮอปเกนนะฮะแต่โชคดีได้ไม่นานนะฮะมาตีเอมเบอร์ฮะ Delta Slam ใช้ได้ครั้งเดียวฮะก็โอ้โหโดนไปเยอะอยู่นะฮะแต่ก็เหลือเยอะอยู่เหมือนกันครับ3ดาวเขาค่อนข้างมีเยอะฮะดาร์เรนเจอร์นี่ก็3ดาวแล้วนะฮะ Anti-Mage นี่3ดาวซึ่ง Anti-Mage เนี่ยมีค่าป้องกันพื้นฐานเวทค่อนข้างสูงอยู่แล้วฮะถึงแม้ว่าจะไม่มีคืบเกตกันเวทนะฮะอย่างที่เห็นฮะการโจมตีใส่ Anti-Mage เนี่ยที่เป็นเวทมนต์ฮะมันค่อนข้างที่จะเบาลงและก็แพ้ไปในรอบนี้ครับโอ้โหนี่ขนาดไม่มีกันเวทนะฮะมี3ดาว3ตัวฮะเป็น Anti-Mage Drow Ranger และก็ Shadow Shaman ซึ่งผมอาจจะแก้โดยการใช้เคียวเฮกนี่ก็ได้นะครับแต่จะเอาให้ใครฮะตอนนี้ผมว่าอยากจะเอาให้คริสตัลไมเดนฮะเป็นตัวที่เอามาหยุดนะฮะเร่ง mana เพื่อเอามาหยุดซึ่งจะดีมากๆนะถ้าเธอ3ดาวฮะแต่ดูเหมือนว่าอ้าวมาแล้ว1ตัวโอเคฮะ2ดาว2ตัวก็ไม่น่าเกลียดนะฮะสำหรับไมเดนนะฮะเพราะว่าหยุดทีนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะสำหรับศัตรู วันนี้ค่อนข้างโชคดีนะที่ไม่มี Vigilant ฮะและก็รอบนี้ฮะเจอกับเขี้ยมโหดฮะมี Assassin แล้วก็ไร้หัวใจฮะมี Doom ด้วยครับและ Doom ก็มา Doom ใส่ลิสครับโอ้โห ultimate ของลิสยังไม่ปล่อยเลยและไหนยังจะมี Assassin มาล้วงฮะมี Slark มาด้วยครับเอมเบอร์ของเราตายไป1ตัวฮะเอนโนใช้ skill ครับเรียบร้อยฮะรอบนี้นี่ไม่น่าจะชนะฮะ Delta Slam นี่ไม่ออกแล้วนะครับเพราะว่าเอมเบอร์ตายไปแล้วดูจาก HP ฮะอาจจะรอดยากครับเพราะว่าเกราะของ Templar Assassin ฮะก็ค่อนข้างหนาฮะกว่าจะเจาะได้ฮะแล้วก็สร้างค่อนข้างเร็วฮะเนี่ยครับสร้างมาใหม่อีกแล้วฮะเอนโนนี่ก็ตีฟรีเลยและก็เรียบร้อยครับแพ้ไปฮะ มาอีกแล้วฮะกังก้า <laughs> วันนี้กังก้ามาถี่มากครับ2ตัวเลยรอบนี้ เดี๋ยวก่อนนะ เราลงเวทก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวอาจจะหยิบกังก้ามาใช้ครับ ผมว่าจัดเลยดีกว่านะฮะ เพราะว่าตอนนี้เรามีแต้มเหลือน้อยฮะ เล่งไป 9 ใช้กังก้าเลยก็ได้ <laughs> กังก้า2 ดาวอ่ะ มาแบบพร้อมใช้เลยต้องใช้นะ โอเค ใช้ รอบนี้ฮะเจอกับอัศวินฮะ อัศวินวางตัวแบบใหม่แล้วนะฮะ ไม่วางแนวกลางแล้วมาวางแนวข้างแทนนะครับ ก็มีสเปกเตอร์ด้วย มีรั้วมาวางข้างแบบนี้ครับผมว่า Delta Slam น่าจะลำบากนะฮะในเกมนี้ แล้วสเปกเตอร์ก็มาฮะมาตีใส่ลิสครับ slow ไปพอดีฮะ แล้วก็โดนเก็บไปฮะ เอนโนนี่ก็ใช้ skill ฮะ โอเคฮอปเกนมาใช้ skill บ้างแล้ว โดนระเบิดไปแบบเต็มๆฮะ pure damage ฮะ ไม่สนกรอบป้องกันเคียวไนท์3ดาวก็โดนฮอปเกนยิงไปฮะ โอ้โห เอนโนตัวสุดท้ายครับ ไม่น่าจะรอดฮะ
And you call yourself a gang leader?
ครับผมฟูเวทมาแล้วครับผมมาครบแล้วนะฮะ เราจะไปฟูเวทเลยดีไหมฮะ แต่เดี๋ยวไปมังกรทำ Dragon Knight คู่กับพักก่อนแล้วกันนะฮะ ซึ่งตัวที่พอจะเปลี่ยนได้ก็น่าจะเป็นคริสตัลไมเดนครับผม และอีก 2 ตัวที่เหลือนะฮะเอมเบอร์ถ้าเราเอาไว้แค่ตัวเดียวเนี่ยผมว่า Delta Slam อาจจะไม่ถี่นะฮะอ่ะรอบนี้ฮะเดี๋ยวไปแบบนี้ก่อนฮะจัดตัวไม่ทันละ ขณะนี้เหลือ 5 ทีมสุดท้ายนะฮะ แล้วก็น่าจะเหลือ 4 ทีมในเร็วๆนี้ฮะอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับทีมป่าเถื่อนกำยำฮะ แล้วก็มีเหี้ยมโหดด้วยซึ่งถ้าฮอปเกนยังอยู่ฮะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ และ Delta Slam ตอนนี้ก็มาฮะ โดนกันไปแบบเต็มๆครับผมคิวลิสก็ปล่อยไปแล้วฮะ แต่ไปปล่อยให้หมีฮะ ซึ่งอยู่ไกลเพื่อนมากที่สุดฮะ ไม่มีการชิ่งเลยบิสเซนแบ็กนี่ดันมาถึง2 Maiden แล้วฮะ โดนแข็งไป1ที Delta Slam ไปก็วืดฮะ ตอนนี้บิสเซนแบ็กตายไปเรียบร้อยฮะ เอนโนก็ไม่รอด ผมไม่มีตังค์ดึง Keeper ฮะ อาจจะต้องล็อกไว้ก่อนนะฮะ พัก 3 ดาวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าจะต้องทำ ซึ่งถ้าทำได้ก็จะเด็ดมากๆฮะ โอเค ไม่ได้สุ่มไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวดึง Keeper มาก่อนฮะ แล้วก็เดี๋ยวลงไปในรอบนี้ฮะ ลงไปแทนใครครับ ซึ่งแน่นอนฮะ กังก้ามันอาจจะต้องเอาออกนะฮะ เพราะว่าเรามีกำจับมังกรและฟูเวทก็จะต้องทำในรอบนี้ฮะ กังก้าก็ ขายได้ 4 บาท 10 บาทพอดี <laughs> โอเคฮะ ผมได้ดอกเบี้ยมาแล้ว แล้วก็อาจจะไปไม่ถึงเลเวล 10 นะฮะ หรือว่าจะไปก็อาจจะเป็นกังก้า แล้วก็จะขายไปทำไมวะเนี่ย คิดเยอะฮะ หลอนหลอนหลอน ตอนนี้ฮะเจอกับทีมแอนตี้เมทครับ จัดตัวนี้ยังไม่เสร็จเลยฮะ Keeper นี่ยังไม่ได้เอาเข้ารั้วเลยฮะ มัวแต่คิดสลับตัววางทีมฮะ ซึ่ง Keeper เนี่ยเรียบร้อยไม่ได้ยิงม้าแสงเลย ดูสภาพแล้วฮะ ไม่น่าจะรอดฮะ Delta Slam ก็ไม่ได้ทำในรอบนี้ด้วยโอ้โห แพ้ยับยับเลยนะครับ 7 แต้มสุดท้ายฮะ ทีมที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็เป็น full ป่าเถื่อนฮะ แล้วก็ทีม full อัศวิน และก็ Anti-Mage ทีมนี้ครับ ซึ่งเป็นทีมแบบผสมผสานฮะ เอาละฮะ item รอบนี้ครับ ดาบ Radiant ฮะก็มีผลกับเวทนะฮะ แต่ผมว่าผมจะเอา Refresher นะฮะ เพราะว่าเอามารี cooldown แล้วเราจะเอาให้ Maiden ดีหรือว่า Keeper ดีฮะ ผมว่าให้ Maiden ดีกว่า เน้นจับไปสัก 2 ทีนะฮะ แล้วก็ Keeper ฮะอาจจะยิงได้ทีเดียวฮะ เพราะว่าชาร์จนี่ช้ามากๆเลย ตอนนี้น่าจะเก็บเงินไม่ได้แล้วครับเพราะว่า 7 แต้มสุดท้ายฮะ และเลเวลของเราก็อาจจะค้างอยู่แค่เลเวล 9 นี่แหละฮะ ไม่มีกังก้าครับวันนี้ เล่นเป็น full เวทฮะ แล้วพักครับ 2 ดาว 2 ตัวฮะ สุ่มกันต่อเจอเป็น Void Spirit ฮะ แต่ดึงไม่ได้อะจริงๆ สุ่มหากะลุ้น Maiden ฮะ ให้ 3 ดาวอีก 2 ตัวเอง รอบนี้เราเจอกับป่าเถื่อนครับเป็น full ป่าเถื่อนฮะมีกำยำแล้วก็เหี้ยมโหดครับ เจอทีมนี้เนี่ยอาจจะสู้ไหวนะ ถ้าได้ Delta Slam ฮะ ถ้าได้ฮอปเกนฮะ จะได้เปรียบโคตรๆเลยฮะ แล้ว Delta Slam ก็มาฮะ จะเห็นได้ว่า HP นี่หายไปพึบพับเลยหมาแสงก็ยิงต่อหายไปอีกฮะ Maiden ก็แข็ง 2 ตัวเรียบร้อยครับชนะไป <laughs> ใช่ในตำนานกังก้าฮะ คือถ้าปั้นเนี่ยอาจจะขึ้น 3 ดาวแล้วนะฮะ อ่ะ ถ้าเวล 10 เราจะลงกังก้าฮะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ 4 มนุษย์พอดีแล้วก็มาช่วยแทงด้วย <laughs> รอบนี้ครับเจอกับทีม Anti-Mage ฮะ ก่อนหน้านี้เราจัดตัวไม่เสร็จนะฮะ รอบนี้เราจัดตัวเสร็จแล้วนะฮะ โอ้โห Earth Spirit ได้ใช้ skill นะฮะ นึกว่าจะไม่ได้ใช้แล้วและ Delta Slam ไม่ได้ทำงานครับตายไปสักก่อนฮะ แต่ Anti-Mage ไม่ไหวแล้วฮะ เจอ full เวทเข้าไปเรียกได้ว่ายืนไม่ไหวและก็เรียบร้อยไปฮะชนะไป ถึงแม้ว่า Delta Slam จะไม่ได้ทำงานนะฮะ แต่ Keeper เนี่ยได้ชาร์จแบบเต็มๆฮะเมื่อกี้ อ้าวมีดาบดีวายด้วยนะฮะ พอดีเลยฮะเอมเบอร์ของเรายังไม่มี item นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาให้เอมเบอร์นะครับ แล้วก็กังก้าฮะดึงมาเดี๋ยวจะไปเวล 10 ไม่น่าจะถึงหรอก <laughs> กังก้ามาอีกแล้ว <laughs> วันนี้มันเป็นอะไรฮะ เจอแต่กังก้าฮะ โอ้โห แล้วมันไม่มีช่องลงให้กังก้าฮะ Dragon Knight กับพักนี่ damage ก็ไม่ใช่เล่นๆนะฮะ ผมก็ไม่อยากจะเอาออกฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาสุ่มตัวกันหน่อยครับ เผื่อว่าจะเจออะไรดีๆ เจอเป็นพักครับ อีก 2 ตัวฮะ จะ 3 ดาว โอ้โห ไบเดนมาตอนนี้ กังก้าก็ขายทิ้งไปครั้งหนึ่ง <laughs> รอบนี้ฮะเจอกับป่าเถื่อนครับ ไม่น่าจะติดปัญหาอะไรนะฮะ ส่วนอีกทีมหนึ่งก็เป็นทีมอัศวินนะครับ อาจจะติดตรงนั้น มาลองดูฮะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ฮะ และตอนนี้ฮะ Delta Slam มาอย่างสวยเลย หมาแสงก็ยิงไปด้วยฮะ แต่โดนไปไม่มากครับ อาจเพราะ Spirit Breaker ฮะมาล้วงทำให้ชาร์จได้ไม่เต็มที่นะฮะ แต่ในรอบนี้ฮะก็เก็บชัยชนะไปได้ครับ กำจัดไปได้เลยฮะและอีกทีมหนึ่งก็ทีม full อัศวินฮะดูเหมือนว่าเขาจะแพ้ให้กับทีมของเรานะฮะ เอาละฮะรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วฮะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มหาตัวกันหน่อยกังก้าไปแล้ว <laughs> จบสวยๆฮะมีเป็น Dragon Knight กับรูบิกครับ2ดาว2ตัวเลยไมเดนฮะคงไม่ได้ทำ3ดาวแน่นอนนะฮะเพราะว่าเงินไม่พอฮะอย่างที่เห็นครับคือไม่มีตังค์ละ Dragon Knight นี่ก็ damage ไม่ใช่เล่นๆฮะยิ่งตอนนี้2ดาวแล้วด้วยฮะผมว่าโอ้โอสเปกเตอร์ฮะมีเคียวเฮกครับ Earth ของเรากลายเป็นหมูไม่ได้ Delta Slam แน่นอนฮะย้ายหนีไม่ทันครับพลาดไปอ่ะมาดูฮะรอบสุดท้ายแล้วด้วยฮะว่าจะเป็นยังไงครับผมไปครับสเปกเตอร์ฮะไปตีฮอปเกนฮะและตีได้ไม่ตายด้วยฮะโดนลิสช่วยชีวิตแล้วก็ slow ไว้พอดีฮะ Delta Slam ก็ได้ทำงานฮะและลูน่าก็ได้ใช้ skill ฮะแต่ไม่สวยสักเท่าไหร่ครับเรียบร้อยฮะชนะไปในรอบนี้ครับผม
Whitespire belongs to us.
ผมว่าวันนี้นี่อาจจะโดนด่าเยอะเหมือนกันนะฮะเพราะว่าไม่ได้เล่นกังก้าประการแท้วันนี้เราจะตั้งชื่อคลิปว่าทีมเวทไร้กังก้าจะว่าไงดีล่ะก็ต้นเกมนะฮะมันอาจจะต้องเน้น Spirit เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันได้ damage ค่อนข้างเยอะนะฮะทำให้กังก้าที่จะต้องลงฮะมันอาจจะอยู่ในช่วงเลเวล7เลเวล8ฮะถ้ามี Storm มาเยอะก็ต้องลง Storm ไป spam Spirit นะยิ่งถ้ามี Earth 2ดาว2ตัวครับผมว่ากังก้าอาจจะไม่ได้ลงเลย <laughs> เป็นสาย spam Spirit ที่ไม่ต้องใช้กังก้าเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่เอาจริงๆฮะกังก้ามีประโยชน์มากนะฮะแต่เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยทางมันได้มาแถม Earth ตัวเดียวฮะแทงได้ทั้งเกมผมว่าก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยฮะสำหรับ Earth Spirit อาจเป็นเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราอาจจะเจอกับทีมที่ damage ไม่หนักด้วยนะฮะเลยยืนได้คนเดียวแบบสบายๆอ่ะเอาละครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมฮะและก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับตรงนี้ก็มีส่วนร่วมทำให้ช่องนี้ฮะเติบโตขึ้นมากๆเลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ